เอ้ยมันยังมันเนี่ย เนี่ยทำไมน่าอ่อน
เอาคือบ่เด้ง
กูคือเด้งละ
เดี๋ยวมันเด็กเลย
ถือว่ายิ่งอย่างแรง
Extended heavy mag here. Level 2.
เขาอยู่กลางวงกันตัวนี้
มีคนมามีคนมา
มีคนมา
เดี๋ยวมาคิวเสียไปอะเออ
เดี๋ยว
โอ้โหซ้ำ
There's a void in your heart, and I put it there.
เห็น
พอมาปุ๊บไปเก็บเอ็มมันอยู่ไสวะ
อยู่ข้างในบาด
ในบ้านนี่เนาะ อ้ายต้องของมึงนี่เนาะเออ ได้เลย
We can take that banner to a beacon. Race ya.
เก็บบักคิวปุ๊บขึ้นสลิงมันหนีโอ้ยลี ต้องเก็บบักคิวก่อนวะ
ก็มองไปเสียง
เอ้ยมันยังมันเนี่ย เอ้ยมันยังมันเนี่ย
Don't let them see you.
โอ้
Jump Pat รอดช่อง
มันไม่จงใจว่าอยากให้ลองเลย
โคตรแม่น โคตรแม่น
มีจักเหล็กจักเอียงหลอดไปอยู่ข้างใน
อย่างโอซู มาเนี่ยเปิดตัวข้างล่างผมแล้วตกแม่งเข้าไปเล่นลุมอีกลุมอีก คือแบบเล่นลุมเล่นลุมไปอ่ะ
ลุมคงหลุม
อย่าหัวกล้วยมา มีคน ตายกูมึงตายกู
มีคนมันละปากเข็ม
โอ้
หลายเมตรเออ
เฮ้ยถึกระเบิดเอ็ม ก็ม่วงเนี่ยบักหนึ่ง
โหก็มองจริง
What the fuck
ทางมึงนี้อยู่เฮา
มันถึกระเบิดเอ็ม
มานี่
ครับรอเหี้ยอะไร10 ลาย10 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 ลาย เนี่ย มีเกาะขาวตัวหนึ่ง
เออราคา
เอ็มได้บ่นะเอ้ยโอได้บ่นะ
อันไหน
ได้อยู่ ก่อนนี้นี่ก่อนนะ
ก็แตก
เนี่ยตัวนี้ตึงอ้อมอยู่
ก็ขาวสองตัวก็ม่วงตัวหนึ่ง
เอ็มบ้านหลังนี้นะมีคนโดดมา
เรียมขึ้นน้ำตกทำพระ
มาหากูตอนไหน เมียงเอ้ย
มันมีระเบิดยัด โอ้ยเหี้ยครบไปถึงเลย
เฮ้ยถึกระเบิด70
กูจะไปทุกคน
เอา
โอ้ยเหี้ยบ่ถือ The fuck The fuck
เดี๋ยวบอกเอ้ยเดี๋ยวมันจะไม่ตึงกว่านี้ เอาเที่ยวมันลำบว
ใจอะไรเหี้ย บ่มีสโคปบ่มีเหี้ย ยาก็บ่มี มือ
โอ้โหมันน่าดอก
ไม่เกี่ยว เอาอะไร เอาอะไร
เห็นแต่เออนี่มันมาไอ้เหี้ย
เอา
กลายเป็นกล่องไอ้เหี้ย
น้ำตก
อย่าบอกเอ้ยร้อนจังเลยช่วงนี้
เอา
เหี้ยบ่ถือ
ว่าจะโหนสลิงไป มันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้ยโดนใบ
บ่ไหวแล้วไอ้เหี้ย30 30วันนี้แม่ปืนเนี่ย
เอามันหนีไอ้คิว
กลาง ไอ้ก็กลางคือกัน
อยู่นี่
มีขี้เล่น
ตรงเดียวอยู่ตรงเดียว
เอาเฮ้ยมันพิมพ์คีดีป่ะ
เดี๋ยวขี้เล่น
มันเก่งไอ้สัตว์มันเก่ง
มีคนทิ่มขี้ครับ
เป็น
ก็ หาเก้า
ไอคิวอย่าทิ่มขี้จังสิ
ไม่ได้
มึงชาป่ะน่ะ
เอามันสวย ไอคิวมัน
เอ็ม
เป็นยังวะ
เอ็มจะบังประตูเอ็มจะบังประตู
เอามันดูเอามันดู
ไปดึงเอ็มก่อนก็ได้
Go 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 go.
นี่นี่
Kick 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 kick.
ทาได้ทาได้ มันต้องมา
ทั้งหลังเลย
เอาเลยเด้อ30แตก จีแตกแม่เยี่ยมเก่งบริเก่งไอ้สัตว์
ทางนี้ทาง
ก็ยังกลัวยังกลัวยังกลัวยัง มายังเอ้ยบังไอ้สัตว์
เอาไอ้เหี้ยเอ็มนี่ ตายแล้ว
ขณะที่คนอื่นกำลังบวก
โอเค
ยังฟินิชมาแล้ว
ใจเย็นยิงกัน เอ็มไม่จะซ้ำสูง กูจะตายอยู่แล้วไอ้เหี้ย
นี่ยังเอ้ยบักฮานทีมเขาระบังไปนะออกไปเพิ่งจากอันนั้น
เฮ้ย
ตั้นบักเบียดเบาพื้นมึงบักตั้น จำได้เลยกูจำได้ทุกคำไอ้เหี้ย
ให้สปอยวะ
แม่งกูแม่งโคตรช่วยเลย